สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีสวยๆนะคะ ชื่อว่าบอนสีกลาโหม บอนสีกลาโหมนะคะ ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่า จะมีความงามโดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นใบสี เป็นใบสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม เพื่อนๆดูตรงกระดูกนะคะ กระดูกของมันเนี่ยนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มเงา แล้วก็พื้นใบนะคะ พื้นใบก็จะออกเป็นสีคล้ายๆแดงเลือดหมู สีแดงเลือดหมูนะคะ ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าสะดือ สะดือนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวออกสีเขียวอ่อน สีเขียวแก่นะคะ แล้วก็จะมีเม็ดกระจายนะคะ เม็ดกระจายตรงพื้นใบ เพื่อนๆดูเม็ดกระจายตรงพื้นใบนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ จะมีจุดๆตรงตรงพื้นใบนะคะ ตรงนี้ นี่ใบใหญ่ใบใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มาก บอนสีกลาโหมเนี่ยนะคะ น่าเก็บตัวหนึ่ง เพราะว่ามันค่อนข้างหายากนะคะ ค่อนข้างหายากอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน มันเป็นไม้เก่า ตอนนี้เขาเริ่มนิยม นิยมมาปลูกไม้เก่ามากขึ้น เพราะว่าไม้เก่าเนี่ยจะหายากแล้วก็แข็งแรงกว่าพวกไม้ใหม่นะ จะแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆดูก้านนะคะ ก้านจะออกเป็นสีดำ สีดำเข้มนะคะ ก้านใหญ่แข็งแรงเลย ส่วนใบเนี่ยนะคะ ใบก็จะมีความหนานะคะ มีความหนา มีความสวย นี่ แล้วก็จะมีความสีแดงเข้มนะคะ ไม่ใช่แดงเข้มสี ออกเป็นสีเลือดหมูนะคะ ออกสีน้ำตาลเลยนะคะ ดุดันมากๆ สวยงามมากๆนะคะ เราก็เอาต้นส่วนต้นนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ เพราะว่ามันเริ่มใบมันเริ่มโตนะคะ เราก็เลยมาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ เพื่อนๆสังเกตว่าใบเนี้ย ใบนี้มันเริ่ม อ่า มันเริ่มแบบเฉาลงนะ เฉาลง แต่ว่ามันไม่ตายนะเพื่อนๆ เพราะว่านี่มันมีตรงนี้นะคะ มันมีหัว มันลงหัวค่ะเพื่อนๆ มันลงหัว อ่ะเพื่อนๆดูใกล้ มันลงหัว เพื่อนะคะ เพื่อที่จะ อ่า เพื่อที่จะ อ่า มา